สวัสดีครับ พบกับรายการ MTB TV วันนี้มาอยู่กับคุณครับ และคุณม่อนครับขอเสียงนะครับ
โอเค
โอเคนะครับ อือหือไป ต่อจาก อี พี สองนะครับ ตอนแรก อี พี แรกก็ไม่ทำอะไรมากนะครับ โอเคครับ <laughs> โหดูครับ
พี่ไม่เกี่ยวอ่ะพี่ไม่ได้เล่นเลย
ปั๊บ มาตัดต้นไม้กัน
ถ้าเล่นภาคอะไร
ดึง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 ภาคมันออกมาย่างไอ้ภาคงั้นนะพี่มอน
ภาคนั้นน่ะมาแล้วแต่ว่ามันมันกดไม่ได้ก็ถ่ายไปก่อนเถอะ
จริงอะ
มันกดมันมันมันโหลดไม่ได้ครับ ก็เลยไม่ได้ก็เลยไม่ได้มาแจกจ่ายให้กับท่านผู้ชมนะเพราะว่า
แจกจ่าย
เพราะมันไม่ได้เป็นเบต้ามันเป็นถุยมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเออเขาเขาเรียกว่าอะไรมันมีบิวอ่ะคือมันจะมีบั๊กอ่ะเออ
ต้องไปตัดต้น อ่ะแล้วก็เล่นได้เวลามีบั๊กอะ โอ้โอ้มาถาม โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ขออภัยด้วยที่แรก มีเสียงรบกวนต้อง มีเสียงน่ารำคาญต้องขออภัยด้วย โอ้ย จะมาทำป้อมกันครับ ทำป้อม อ๋อ
วันนี้ผมก็เป็นคนดูอย่างเดียวนะดูทาง อ๋อแล้วมาดูทางไลน์นะ กูทางไลน์นะ รอเล่นนะ
แต่คุณมอนเกมเมอร์เขาก็หายไปกับในพริบตา
กล้าอยู่ไหน ฮะ
จะรู้ไหมเนี่ย
มา อ๋อครับ
จับมือเธอแล้วนะ
กล้าอยู่ไหน
จะไปรู้ไหมเนี่ย อากาไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็ทำไอ้นี่ไว้อย่างดีมามา
ไอ้สร้างเซิร์ฟไว้ที่ไหนเนี่ย
ทำบัง ไม่รู้อ่ะ
ไอ้สร้างบ้านที่ไหนเนี่ย
ไหนไหน ไหนจะกล้าไปเดี๋ยวนึง ทีพีไม่ได้ก็ต้องฆ่าตัวตาย ใช่ไหม จะดีหรือ
เห็นกล้าแล้วไม่ต้อง
ใช่อ่ะ
เออ
ชอบอยู่ด้านไหนนะก็เห็น
พี่เห็นพี่จริงๆเหรอ จะไล่ตีกาเนี่ย
ชัดเลย ครับคุณม่อนครับอือเป็นไงครับ
อ๋อล็อกล็อกล็อก
แจมครับแจมแจมแจม
เออเจ็บ
แจม ปั๊บมาสร้างบ้านพี่ม่อนไปตัดต้นไม้มา
เดี๋ยวดิ
<laughs> มาถึงก็รับใช้
ขอพักแป๊บ
ถึงก็ เรียบ
เดี๋ยวมานะ
บางไงแกะ แกะแกะแกะ แปะ แปะ ทำอ้อยกัน
นี่ผมเป็นตากล้องบ่อยแล้วก็เลยให้คุณกล้าเป็นบ้างนะครับ
เอาไปต้องโดนกุดท้องง่าย
อือ
ๆว่าไงฮัลโหลเฮ้ยโอ้โหชัดเลยชัดเลยด้านหลัง creeper creeper พี่วอน ให้ตายเถอะโรบินก็ปิดก่อนนะ
อย่ามีเวลาอย่ามีเวลา
ปิด
แล้วก็ไม่บอกพี่ว่า
ระวังโดนกับดักโอ้โหเห็นมาบ้านก็เละเลย
เล็กเป็นโจ๊ก
ตลกด้วยไปเนี่ย
เล็กเป็นโจ๊กหมู อันนี้รู้ไหมเขาเรียกว่าอะไร
สับปะรังเคงประตูก็หายอีกอันนึงอะเนี่ย
อยู่กับพี่
เอามาให้หมดเลยบลู
แป๊บนึง
ก็ขอให้ด้วยนะครับบ้านพังเลยครับ
นี่ถ้าเกิดเมื่อกี้
เอาคุณบอยมาทำบ้านเสียเลยครับ
ถ้าเกิดอันนี้เมื่อกี้อาจจะไม่ได้ยินนะก็ช่างมันไปเถอะ
เดี๋ยวค่อยเปิดบอทนะครับเพราะคุณม่อนยังทำบ้านไม่เสร็จบ้านเละเป็นโจ๊กเมื่อกี้
เลยไปไข่โจ๊กไปไหม
อืมมันสับปะรังเคงอะ
ว่าก็วันมันเป็นสับปะรังเคอยู่แล้วอ่ะมันเป็นสับปะรังเคเอา
ตอนแรกมันยังไม่ใช่อะ
เอาประตูไปอีหนูหายไปแล้ว
มาทำดิอีหนู
หาดีๆอยู่อีหนู
อีหนูเสร็จแล้วเหรออีหนูเสร็จแล้วอีหนู <laughs>
ตะบองวงตะบองเพชรแม่งหายหมด
โอ้ ทำบ้านยังไงก็คิดไม่ออกเลยเนี่ยบ้านประตูก็ไม่เท่ากันดูพี่ม่อนทำ <laughs> ไม่ตลก
เอ้าแล้วไอ้นี่มาจากไหนอะก็
ต้องขออภัยด้วยนะครับ
บ้าน
โอเคครับเสร็จแล้ว
บ้าน
โอ้ยเห็นไหมกระบองเพชรก็หายเลยอันนึง
อยู่นี่กับพี่
ไหนทราย
ตายไม่มี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งอ้าว
อุ้ยเจ็บ ไปทุบมันทำไม
เดอบินนะเออ
โอ้พี่โนนี่ต้นดอกไม้จำได้
เออ เออเออ เห็นไหมไปตัดไม้ไป ไป
เปิดมอนดิ
อย่าเพิ่งเปิดดิเดี๋ยวมันบึ้มบ้านก้ายพี่ม่อนนะ
บ้านบึ้ม
บ้านไข่บึ้ม
กล้าบ้านบึ้ม
<laughs>
พี่จะมีเตียงนอนไหม
ใช่อ่ะ เอ้ยอย่าเพิ่งฆ่านะ มันคงรู้ไม่ดี
ไม่ใช่อะแกะแกะมันขวาง
และ
แกะมันขวาง
เอื้อช่วยด้วยคลิปอะไรมาตูม ช่วยด้วย
อะไร ยังไม่ได้กินเดี๋ยวค่อยกิน
สวัสดี ไม่ฆ่าแกหรอก
ไม่กินจะกิน จะกิน
ต้องขออภัยด้วยนะครับที่มันโคตรละแหลก
แล้วแหละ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 
อืม
ตัดไม้อยู่นะพี่ช่วยกล้าตัด
แหลกก็ส่วนแหลกดีแหลกก็ส่วนแหลกก็ส่วนแหลกดีแหลก
เป็นไงพี่ตัดไม้ยังเก่ง
แหลกจัด
แหลกก็อยู่ส่วนแหลกไม่แหลกก็อยู่ส่วนไม่แหลก
ใช่ แหลกก็อยู่
ถ้าใครไม่แหลกบอกได้นะครับ
แหลกก็อยู่ส่วนแหลกอ้า
กล้าอยู่ไหน
วัดโลดา
จ้าพี่หากล้าไม่เจอ
จะทำวิธีการหายตัวอะ
กล้าอยู่ไหน
บอกพี่มอนพี่มอนเห็นกันแล้ว โอเค
เอาแล้วบ้านกล้า
ไม่เห็นเหรอตามมา
มันมองไม่เห็นอ่ะ
นู่นน่ะนี่นี่เนี่ยบ้านกับสับปะรังเข่ง
ท่านผู้ชมก็รู้นะ
นี่มันค้ากล่องค้าพอไหมในบ้านก็มี
ว่า
บ้านรวยเหรอ อืม อี พี ที่สองกันเลยนะครับ
โอ้ย
อี พี ที่สองบ้านบึ้มเออก็จะแต่งอย่างเงี้ยพี่มอน
อ่ะอ่ะ กล้ารอด้วย
ทำอะไร
พี่รอกล้าอยู่
เอาพี่มอนมีเอ้า พี่มอนทำยังไงอะ
ก็ไม่ฆ่าแกะไง
เอาไปฆ่าเดี๋ยวเลย
แกะมันขวางหน้าพี่
ที่ขาก็โอ้โหจะจักอะไร จักยาง มาเลยตะคิกแกะของเล่นมั่งเล่นมั่ง เล่นมั่งเล่นมั่ง เล่นมั่ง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  โจมินยาวโจบินโจบินโจบินอย่ามานี่ ปิดประตูกันมอด
กล้าร้องอะไร
เดอมินเดนาว
นามิดิเดิน นามิโกโต นามิอาจโก
มันหายอยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้ถ่าย
ตื้อตื้อตื้อ วิธีการปั๊ม
พี่แค่เป็นคนเข้ามาเล่นด้วยเฉย
พอแล้ว
ดีก็เอาวางก่อนที่จะไส้หล่นแล้ว
เออว้า ปึ๊บจูปินจันจาง เออมินโอ้โหถ่ายไปได้เจ็ดนาทีได้ตาย
มาอีกอ่ะ อ๋อก่อนอีกอ่ะ
โอโกเลียเพื่อ
อืมท้าเหรอ
ฮะ
มันท้าเร็วอ่ะ
จะนอนเนาะ
เอาก้าวมาคนเดียวไหมค่ะ
กล้านอนกับพี่มอนนะ ตัดต้นไม้ก่อนไม้ยังไม่ค่อยมีไปตัดมา ไปตัด
บอกใคร
บอกพี่มอนนะ <laughs> มาช่วยกันตัดเลย แก่จนตายข้อทำนายว่าไม่เจริญแหกเแก่จนตายข้อทำนาย เราไป เดินหนีเลยเออไป ทุบเตียงของพี่มอนออกก่อนนะ
เอ้า
เอาคืนให้ เอาคืนให้อืม อืมอืมเอาไป นี่ที่ขุดแร่ ไฟ Ready ไฟ Ready จะไฟ จูปิ้งจันจ้าเอ้ยไม่ใช่ และขุดเอ้ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าฮุลาฮุลาฮุลาฮุเล่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮ่าฮ่า
ยุ่งช่วยด้วยไม่ขอไปด้วย อีกนานอ่ะก็จะตัดโอ้เจอไอรอน ระวังดีไงคนเทพ เทพพอ เฟียว เฟียวเงาะกระเตาะไก่บินได้ เออโอ้โหย วิที่สอง พอแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับไอหนูอันโนนี้ โอเคเลย let's go.